สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยังทีมงาน รุ่งทรัพย์นะครับ บ้านยางนะครับ สวัสดีไปยังท่านผู้ชม นะครับทุกท่านผู้เขามาติดตามมาชม ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ มื้อนี้ขอรายงานโตกับพี่กับน้องครับ อยู่ทางบ้านหนองขาม อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ ทีมงานเสี่ยรุ่งนะครับ อยู่กับ โคมัตสุ เป็น PC 120นะครับ ตัวนี้เป็นเมกาพี่น้องเมกา สีบักนาว น้องมะนาว เป็นเครื่องคอมมันเร็วครับ210แรงม้า JO8E มาตั้งแต่ทางชุมพลบุรี จูเนียอะไรแต่งนะครับ แยกทางผาดชุมพลบุรีเฮาพี่น้อง เป็นตอนเดียวครับ จัดปักย่างสวยเรียกย่างเท่เลยพี่น้อง โอ้ย สบายสบายครับ คอมมันเร็ว โคมัตสุ PC 120นะครับ ปั๊มนิ้วนะครับตัวนี้ เป็นรุ่น3พี่น้อง control ยาวหรือว่า control ลูกหมาก บ้านเฮาก็เอิ้น control ซกมวยพี่น้อง ตัวเดินนี่เป็นไฮแดกพี่น้อง roller 7 ลูกน้ำหนัก12 ตันนะครับ สำหรับปุ้งกีเพิ่นก็ 0.5 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เป็น PC 120ใส่เครื่องขมิ้น4สูบ นะครับ ตัวนี้เป็นเดก้าครับ195แรงม้า เป็นงานถ้อยเนาะพี่น้องลอกหน้า นะครับก็ ลึก ประมาณ10เซน นะครับ ความลึกน่าจะอยู่ประมาณ10เซนกว่าๆพี่น้อง ให้เสมอกับพื้นเก่านะครับ เป็นดินทรายครับดินทรายงามเลยพี่น้องนี่ ว่าลืมชื่อโซเฟอร์ซ้ำพี่น้องเอ้ย ถามเพิ่นแล้วก็ลืมเนาะครับ ทีมงาน เสี่ยลุงทรัพย์ทางบ้านยางพี่น้อง หากพี่น้องสนใจแถวบ้านเฮานี่ ก็โทรไปติดต่อไปสอบถามเพิ่นเบิ่งครับ ทีมงานเสี่ยลุงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเพิ่นก็081ครับ974 6887นะครับ081 974 6887พี่น้อง ทีมงาน รุ่งทรัพย์ ทีมงานบ้านยาง บ้านยาง ทางอำเภอเสเฮาเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดสนใจสิใช้บริการเพิ่นก็โทรไปสอบถามหรือว่าติดต่อเบิ่งพี่น้อง เว้าคุยกันเอาครับ มื้อนี้ก็อยู่โซนทางบ้านหนองขามเนาะครับ จัดเต็มกล้องครับ195แรงมาครับ เด็กก้า แก้ไม้ครับ เป็นมาเอาไม้นะครับเอาฟืนพี่น้อง ตัวนี้เป็นโคมัตสุ PC 120นะครับ ใส่เครื่องยนต์คัมมินพี่น้อง เป็นเครื่อง CD 102นะครับ หรือว่า102 4สูบเทอร์โบ85แรงม้าครับ ไปแท็กน่าจะอยู่ประมาณ40เซนติเมตรนะครับ ใส่ลูเลอร์7ลูกนะครับแค่เลี้ยตัวเดียวพี่น้อง ใบแท็กเพิ่น น่าจะน้อยๆจังหน่อยนะครับ ใส่ลูเลอร์6ลูกนะครับ7ลูก รองรับการกระดกพี่น้องโอ้ ฝาคิด ฝาคิดนะครับ145ซุปเปอร์เสีย <laughs> ตัวนี้เป็นซุปเปอร์เสียนะครับ ใส่เครื่องยนต์ฮีโน่145แรงม้า ทีมงานของ เสี่ยรุ่งทรัพย์นะครับ บ้านยางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเท่าพี่น้อง ถืออกถือใจกัน กดติดตามกด subscribe ให้กำลังทีมงานของเฮานะครับในเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น145นะครับ ไปยืนตากแดดยังบ่ฮ้อนบ่เนี่ย อ้าว ซุปเปอร์เสียนะครับนี่ สวนทางกันนะครับ175ครับ สมอนายักษ์ ทีมงาน เสี่ยรุ่งนะครับเสี่ยรุ่งทรัพย์ ทางบ้านยาง เบอร์โทรก็ตามนั้นล่ะพี่น้อง โทรไปติดต่อสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ พี่น้องสนใจที่ใช้บริการทีมงานของเพิ่นนะครับ ใส่ PC 120นะครับ ตัวนี้นักน่าจะอยู่ประมาณ12 ตัน นะครับ เป็นรุ่น control ชกมวยพี่น้อง ปั๊มน่าจะเป็นปั๊ม นะเก่าๆน่าจะเป็นปั๊มนิ้วนะครับ ปั๊มนิ้ว โอ้จัดหนักเลยครับ โอ้ เต็มกล้องนะครับ วันนี้โอ้สีใบตองอ่อน นะครับสีเขียว ออกจากอมเหลืองจังน้อยพี่น้องสีบักนาวบ่ เจ้าเอิญสีบักนาวเนาะครับ สีน้องมะนาว เป็นเครื่องเข้ามาเร็ว JO8E นะครับ ตัวนี้เป็นเดก้าเนาะครับ195แรงม้า เดี๋ยวมื้อนี้ล่ากันเพียงซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ เมื่อนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบมาพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง ถืกอกถืกใจก็กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจทีมงานนำแน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้เข้ามาติดตามมาชม ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งเนาะครับมื้อนี้ ลาด้วยเจ้า เดก้า195แรงม้าเนาะครับ สวัสดีครับ